แล้วอะไรเงี้ยหลายคน
คอนเสิร์ต D2B ปล่อย teaser มาเมื่อวานนี
ใช่ห้ลายคนชื่นชมมากว่าพี่บิ๊ก comeback กลับมาหล่อเหมือนเดิมเลย
ครับทุกคนพูดถึงบิ๊ก <laughs> ซึ่งเราดีใจนะ เพราะว่า ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ต D2B อ่ะแล้วเราได้เห็นเพื่อนเราที่แบบเขากลับมาแบบว่ามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันแบบมันบางทีมันขนลุกนะบางทีมันแบบเป็นความภูมิใจบางทีมันแบบ มันความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การเตรียมตัวไป การเตรียมตัวของตอนนี้อะคะ
ตอนที่เห็นครั้งแรกว่าเป็น VTR เป็นหน้าพี่บิ๊กมายังไงเป็นยังไงคะเหมือนจริง
เออที่มันเป็นรูปขึ้นมาเลย
คือต้องบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยเขามีตัว stand in มาแล้วคือ ตัว stand in ก็หน้าคล้ายๆอยู่แล้วนะครับมันทำให้การทำ AI หน้าของบิ๊กเนี่ยมันเนียนมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็เมื่อวานนี้ออกมามันก็โอเคนะครับที่ปล่อยออกมา
เหมือนยังเป็นพี่บิ๊กในวัย25
เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องนึงที่แบบเราต้องไปคุย
หลายคนจะแซวว่า
ยังไงคะ
ลดจากพี่บิ๊ก
มีบิ๊กคนเดียวที่เด็กอยู่
เออใช่ใช่
เออ
ไม่เป็นไรยอม
เออ
น้องไปแล้วกัน
เราได้เห็นไวรัลไหมคะเพราะว่าไวรัลเมื่อวานคือเยอะมากในโซเชียลต่างๆ
นะครับ ก็ ดีใจคือไวรัลก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องการซื้อบัตรก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับยังไงก็ต้องฝากเรื่องการซื้อบัตรด้วย
อ่า
คุณแดนว่าไงบ้างครับพี่บีมขา
คือพวกเราสองคนเวลามีงานเกี่ยวกับ D2B เราดีใจอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นความ ทรงจำที่มันดีๆอ่ะแล้วก็มันเหมือนเราโตมากับสิ่งนี้แล้วก็ผมคิดว่าชีวิตวัยรุ่นหลายคนก็คือโตมากับ D2B เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราดีใจทุกครั้งที่ได้ทำงานหรือว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้
การเตรียมตัวตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนแล้วอีกประมาณ2 เดือน
ก็ ฟิตครับ
เออ
ฟิตซ้อมตอนนี้เริ่มวิ่งมากขึ้น เริ่มกลับมาฟิตร่างกายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คอนเสิร์ตเยอะจริงๆนะครับคือ มีหลายอันมากเลยแล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมหลายๆตัวยังไงก็ฝากคอนเสิร์ต D2B ไปด้วยแล้วกันนะครับ
ความพิเศษของแขกพิเศษยังอุบไว้ก่อนใช่ไหมพี่
บอกแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออไม่แง้มนิดนึงเนาะ
ครับก็พยายามจะให้เซอร์ไพรส์จริงแต่ว่า คือแขกก็อยากให้มีความเกี่ยวพันกับ D2B แหละ อยากให้เป็นคนที่รู้จักกันเรารักกันหรือว่าคือไม่ได้แบบเป็นตามกระแสมากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคงเป็นแบบ ใครที่แบบว่าเวลามาแล้วก็ทำให้นึกถึงเฮ้ยคนนี้เคยแบบมาอยู่ตรงนี้ตรง MV ตรงนี้หรือว่ามาเคยมาร่วมงานกับพวกเรา ในหนังหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองดูแล้วกันครับว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
แสดงว่าคนเลือกแขกรับเชิญแขกพิเศษเองใช่ไหม
คือเราก็แชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์ความรู้สึกที่เราอยาก จะทำหรืออยากจะโชว์หรืออยากจะเจอความคิดถึงหลายๆอย่าง
สองหนุ่มนี้จะมีโอกาสเข้าไปบนเวทีไหมฮะ
ใช่
พอมี daddy จะขึ้นไหมคะ
พอล่าสุดเขาเออ daddy อะ
อ่ะ
ไม่คิด
มามี
พอมี daddy พอมี
ว่าไม่น่า
daddy ออกไปแล้วคุณแม่
ค่ะ
ทุกคนรอดูโชว์ค่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นไปได้ที่บนโชว์เราจะมี สักหนึ่งปี
คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าเขาพร้อมหมายถึงว่าตัวเด็กเองเขายินยอมแล้วเขาก็สามารถที่จะทำตามหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบได้ออยก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ตอนนี้ออยคิดว่ามันไม่ได้
control ไม่ได้
คือมัน control ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ใช่ เห็นจากงานที่ไปประกาศรางวัลมา
ล่าสุด
นั่นคือเบื้องหลังการทำงานทั้งหมด ภาพที่สวยๆออกมาก็คือผู้กำกับ
ทำไมนะคะ
ผู้ช่วยใดๆก็คือเหนื่อยล้ากันหมดค่ะ
ใช่ใช่แม้แต่ใน MV Call Me Daddy ที่เพิ่งถ่ายไปก็แบบโอ้ก็ยากกว่าจะได้ภาพแต่ละช็อตอย่างเงี้ยครับผมก็
ใช่ ใช่
ก็ต้องลุ้นจนนาทีสุดท้ายว่า
หมายถึงว่าในคอนเสิร์ตใช่ไหมว่าจะได้ขึ้นไหม
เพราะ ในคอนเสิร์ตใช่
คอนเสิร์ตคือหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือคอนเสิร์ตมันมาดึกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบว่าเด็กจะขึ้นหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็รู้สึก ว่าแบบเอ๊ะอาจจะแบบ
แล้วเขาเปิดเทอมแล้วไงตอนนั้นน่ะก็ต้องดูว่าเราจัดสรรได้มากแค่ไหนคือโอเคถ้ามันนอนดึกบ้างเป็นบางวันอะไรเงี้ยอาจจะแบบแอบพาเขาไปดูพ่อเขาขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
คือพาไปดูอาจจะได้นะผมว่าเขาคงดูได้ประมาณสักชั่วโมงแล้วก็หลับ
เออ
อะไรอย่าง
ดราม่าค่ะ
เรื่องดราม่าจากที่น้องไปงานวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ออย
อ๋อ ค่ะที่จับมือสะบัดเนาะ
ใช่ก็อยากจะชี้แจงนิดนึง
คือถ้าในมุมของเราสองคนนะออยไม่ได้รู้สึกไม่ได้ห่วงลูกขนาดที่แบบใครจะจับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่จะกังวลก็จะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของ โรคมากกว่าแบบโควิดหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่น้องสะบัดเนี่ยมันเป็นแบบปฏิกิริยาอัตโนมัติของเด็กเนาะ
อาจจะตกใจ
ใช่คือโอเคทุกคนอาจจะรู้จักเขาแต่ว่าน้องเขาไม่ได้สนิทกับทุกคนอะไรเงี้ย
หนึ่งด้วย ใช่ไม่ได้สนิทกับทุกคน
ใช่เวลาเราไปมีคนมาจับเขาเงี้ยเขาก็ป้องกันตัวเอง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกเห็นใจน้องคนที่เขามาจับที่เขาอาจจะโดนคอมเมนต์บางอันที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่อยากจะไปพูดถึงซ้ำๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ขอโทษน้องเขาผ่านตอนที่เราไลฟ์ไปแล้วว่าถ้ามันมีคอมเมนต์อะไรหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันกระทบกลับไปถึงเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นค่ะ
ใช่ ก็
อย่างตัวน้องเขาได้มีโอกาสติดต่อมาขอโทษกับทางฝั่งเราไหมครับ
ไม่มีครับ ก็ฝากบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าคราวหน้าก็โบกมือก็ได้ทักทายอะไรเงี้ยส่งเสียงเรียกอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้น้องโบกมือให้อะไรเงี้ยครับจริงๆในยุคนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องลำบากกันที่เราจะมาจับมือหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มันโควิดมันก็ยังไม่หมดไปเนอะเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอก
จริง จริงจริงๆที่บ้านซีเรียสขนาดไหนกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ความสะอาดเหรอ ก็ซีเรียสค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ได้อะไรเงี้ย ก็จะแบบจะคอยสอนเขาเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมแล้วน้องพีเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะทะโมนนิดนึงเขาจะเล่นซนแล้วก็มือเนี่ยเขาก็จะจับนู่นจับนี่แล้วก็จับขนมจับอะไรอย่างเงี้ยออยก็จะบอกเขาตลอดว่าเนี่ยมือเลอะต้องล้างมือนะหนูเวลาล้างมือต้องล้างยังไงต้องเช็ดมือยังไงอะไรเงี้ยก็จะสอนเขา
ใช่ อืม ใช่
ก็ตอนนี้เขาก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีอะค่ะแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาโตๆขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็จะรู้เรื่องมากขึ้นก็ทำได้เอง
แต่พี่ทีน่าจะโอเค
พิธีเขาเป็นคนไฮจีนอ่ะเขาเป็นคนแบบว่ารักษาความสะอาด
ใช่เขาระวังตัวอยู่แล้ว
แล้วจริงๆแล้วอย่างดราม่าก็เกิดขึ้นคือถ้าเผื่อยื่นมือมาจับน้องพีอาจจะไม่
อาจจะสลับคนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ใช่คือแต่เป็นพิธีก็คือแบบว่าเขาจะเป็นคน
<laughs> อาจจะไม่เป็นไร
เขาแบบ
แบบว่าแบบ
นี้เลย
เขาห่วงตัวนิดนึงอะไรเขาห่วงตัวนิดนึง
แต่อีกมุมหนึ่งเขาห่วงความปลอดภัยของน้องอย่างเงี้ยของแฟนคลับเยอะกลัวอย่างเงี้ยค่ะพี่
ที่มันจู่โจมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะมองตรงเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ
บอกว่าพฤติกรรมไม่แบบไม่น่าไปจับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
มีทั้งสองดราม่าเลยพี่
ก็จะถ้าเจอกันคราวหน้าก็ใช้วิธีการโบกมืออะไรเงี้ยทักทายกันได้ครับ
อันนี้บอกถึงทุกคน
ใช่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 
ใช่ใช่เพราะ
อย่างเวลาน้องออกงานบ่อยอะค่ะได้บอกน้องไหมคะว่าเวลาออกงานหนูต้องทำยังไงบ้างหรือเวลาเจอคนเยอะๆที่แบบมีแฟนคลับยืนถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ fix อะสมมติว่าเราเจออะไรใหม่ๆเราก็จะไปคิดว่าเราควรจะต้องทำตัวไงเราไปสอนเขาแต่พองานหน้ามันก็เจออะไรที่ใหม่ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยอย่างที่ออยเคยบอกว่าออยเคยบอกถ้าหนูไม่อยากถ่ายรูปนะหนูไม่ต้องบอกว่าไม่นะลูกหนูให้
อ่า
bye bye แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแล้วแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เขานั่งรถเข็นอยู่แล้วพอเขา
ค่ะ
bye bye แล้วพี่ไม่ไปเขาก็จะแบบทำไมพี่ไม่ไป bye bye อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาก็จะค่อยเรียนรู้ไปเองนะครับอันนี้
เออ ใช่ค่ะ
พอเราบอกเราสอนเราบอกเขาเขามีตั้งคำถามกลับมาหาเราสองคนไหมครับว่าต้องเป็นยังไง
เป็นเรื่อง
ทำไมต้องทำแบบ
ยังไงอย่างเงี้ยครับ
หนูจะทำยังไงต่อ
นั้นทำไมต้องอย่างนี้
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยไม่มีค่ะเหมือนเขาฟังอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่แบบที่ออยสอนอีกอันนึงก็คือเรื่องคนแปลกหน้าเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมออยก็กลัวว่า เดี๋ยวถ้ามันมีคนแปลกหน้าเข้ามาแล้วก็แบบมาคุยกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไงออยก็จะบอกว่าน้องพี่ต้องเดินหนีเลยนะถ้าเขามาจับเนี่ยเราก็ต้องแบบบอกเขาเลยว่าออกไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
ตรงนั้นเราก็คือเด็กอาจจะสับสนก็ได้ว่า
ใช่
สิ่งที่เราสอนกับเวลามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบทำความเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเวลาลูกเขาอยู่กับเราเงี้ยเราก็คอยดูอยู่แล้วฉะนั้นเวลามีคนมาใกล้ๆลูกเงี้ยเราก็จะไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าวันที่เขาอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ได้อยู่ในสายตาเราเงี้ยนี่ก็จะเป็นห่วงมากกว่า
จริงๆเดี๋ยวน้องจะเข้าโรงเรียนต้องมีกำชับที่โรงเรียนยังไงไหมคะอย่างทุกคนก็คือรู้จักน้องพีน้องพีหมดอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าหาเราแบบจะบอกที่โรงเรียนไว้ยังไงบ้างป้องกัน
จริงๆโรงเรียนนี้เขาค่อนข้างจะแบบ
จริงๆเขามีมาตรการอยู่แล้ว
มีใช่มีเหมือนมีมาตรการอยู่แล้วคือเขาไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะแบบคนแบบคนดังหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับเด็กกับการดูแล
ใช่
ที่เด็กเล็กๆอะไรเงี้ยครับคือเขาก็ต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ใช่ แล้วถ้าพี่ออยไปดู
วิธีการที่จะมาเจอหรือว่ามารับลูกกลับหรือว่ามารับเด็ก ออกไปจากโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเขาก็มีวิธีการอยู่แล้วครับซึ่งตรงนี้คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ ลักษณะของเรียนมันเป็นลักษณะแบบรั้วรอบขอบชิดซึ่งไม่ใช่ว่าเข้าหาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตึกอนุบาลนะคะเขาจะเป็นตึกแยกออกจากเด็กประถมเลยฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแลง่ายแล้วก็เป็นตึกที่ไม่ได้มีวิ่งออกมาแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้มีแบบนั้นคือทุกอย่างมันจะแบบถูกอยู่ข้างในอาคารหมดทุกอย่างเงี้ยฉะนั้นก็
ใช่ จริงๆเราดูสถานที่แล้วเราก็รู้สึกโอเคมากๆที่จะให้มันเรียนตรงนี้
ใช่
เขาตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หน้าแล้ว
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
หมายถึงพ่อหรือแม่หรือน้อง
แม่เนี่ยแหละลูกก็ไม่รู้ตัวหรอก
ลุ้นเราจะลุ้นใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราจะลุ้น
ใช่ก็จะเป็นห่วงก็คิดว่าต้องคิดถึงแน่ๆเลยบางทีในใจยังคิดเลยถ้าฉันไม่เอาลูกไปโรงเรียนมันจะเป็นไม่ได้สิเดี๋ยวฉันจะต้องชินเนาะ
มัน
คือเหมือนแบบเป็นห่วงคิดถึงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันมาแบบจะ4
ไม่กี่ชั่วโมงเองแม่
ปีแล้วอะไรเงี้ย
มันจะมี moment ที่คุณแม่ไปเฝ้า
ออย
ร้องไห้
กอด
ว่าออย
ไหม
ปลอบ
มี
กอดของ
มีแน่ๆใช่ไหมพี่ออย
ออยว่าออยมี
อ๋อก็คือแบบ ก็วางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปแล้วจะไปเฝ้าคือคิดว่าวันแรกคงแบบอยู่แถวๆโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ย
เออ ไปก่อขอบรั้ว แล้วพี่บีมล่ะในส่วนพี่บีมล่ะคะ น่าจะทำใจได้ในระดับหนึ่ง
ผมค่อนข้างอ๋อ ก็แล้วแต่คือผมเป็นคนขับรถให้เขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่เป็นคนขับรถ
จอดรอจอดรอ
ระหว่างลูกกับพ่อใครจะร้องก่อนกันนะโรงเรียน
ปกติจะเป็นทาง
โอ้ ผมไม่รู้เลยอ่ะผมไม่
ก็จะลุ้นอยู่
ก็ลุ้นเหมือนกันลุ้นเหมือนกัน
แต่ว่าออยจะปีกเขาว่าโรงเรียนสนุกนะจะไม่พูดว่าไป
ใช่
อืม
โรงเรียนแล้วอย่าร้องไห้นะ จะไม่พูดคำว่าร้องไห้ให้เขาได้ยินเลย ให้เขามีแต่แบบคิดอะไรบวกๆอยู่ในหัวว่า ไปแล้วจะเจอเพื่อนนะจะมีเพื่อนเยอะเลยหนูจะอ่านหนังสือได้หนูจะเขียนหนังสือได้นะ มีคุณครูใจดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกเขาอะไรประมาณนี้
อืม
อ่าโอเคค่ะพี่เอาขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ